อ่า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม
K P B ครับ
เกมอะไรวะ
P B
อ๋อ
P B
พี บี พี บี
Payday ครับ Payday
อืมเกมนี้ก็
ครับ
Payday นะฮะ
อยู่ในด่าน อ่า World Bank ฮะ
อ่าครับ เดี๋ยวผมขอตั้ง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 แป๊บหนึ่งโอเค ยี่สิบ สิบ สิบห้า สิบแปด เออ พอ
อ๋อเซ็งฮีไปแล้วกันนะเซ็งฮี
อะไรครับ เซ็งฮีอะไรครับ
เซ็งฮีกันนะมันเป็นป้อมปืนนะโอเคฮะเริ่มเลยนะ
อ๋อครับครับไปเลยครับ เซ็งฮีอะฮะ เซ็งฮีอ่ะ
เซ็งฮี ตอนนี้อยู่ในเวลาบ่ายสอง ห้านาที
บ้าเที่ยง
บ่ายสอง ดูในเวลาเกมดิ
โอ้ยนี่มันเที่ยงของจริงอะ
ไปครับเราต้องไปหา manager bank ฮะ
อะไรนะ manager เหรอ
เออ manager bank นั่นแหละ
อ่า
หาครับหาครับ
เฮ้ย what's up guy ยามโหหน้าตาหล่อเหลาใครวะเนี่ย
ใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยเฮ้ย manager มึงอยู่ไหนสัตว์ บอกมาดิ
เดี๋ยวคุณดูชั้นล่างผมดูชั้นบนฮะ
เน่เน่จ้องจ้องนี่เอ้าใครคลิกวะ
เอากราฟแล้วคุณจะชักมือทำไม
ผมไม่ได้กด
เฮ้ย
ผมไม่ได้กด ผมกำลังมองหน้ายาม
ทำไมคุณโอ้โหทำไมคุณทำอย่างเงี้ย
ใครแม่ง มันไม่ได้ครับ นี่ไงเจอแล้ว เฮ้ย มึงหยุด หยุดดิบอง
แล้วเราเอา ของจากเขา
เอากำ โอ้โห ผมได้ละ
ฮะ
ผมไม่ได้นี่วะ เดี๋ยวครับ รีบเปิดครับ
ไปครับ เปิดประตู เปิดประตู เอาถังน้ำมันนะฮะเราต้องมาเอาถังน้ำมันจากจุดนี้นะฮะ
โอเค เอาแล้วฮะ
โอเคเราต้องวิ่งฮะ
จากจุดนี้เราก็ต้องยิงกล้องวงจรปิดด้วยฮะ น่าเยี่ยมครับสวยครับ
เพื่อความปลอดภัยฮะ
มันมีอีกที ต้องหาก่อน
ยิงให้หมดนะฮะยิงให้หมดห้ามเหลือฮะ
มันอยู่ไหนมั่งยัง อืม คุณแย่งผมตลอด
คุณเดินไปหาชั้นล่างนะเดี๋ยวผมจะไป วางนี่ก่อน
มองหาไม่เจอ เจอละ ไม่แตก เอ้ย ม็อบ เนี่ย ลงไปดิ มองไป เออ เอา
ไปฮะไปหาตรงโน้นต่อ
เดี๋ยวผมมัดก่อน มีข้างหลังนี้ปะวะ นั่นไง เอ้า ใครวะ วิ่งผ่านกูไป ที่มัดผมหมดแล้วนะ
ฮะ
หมดแล้วล่ะ กล้องวงจรปิดนะ
ยังไม่หมดเลย
เฮ้ย นอนลง มีอีกปะวะ
เดี๋ยวผมหาก่อน โอ้เนี่ยเริ่มเลย หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วผมยิงหมดแล้ว คุ้มกันเท่านั้นนะ
ไม่ได้เหรอครับ เอ้าอีเชี่ยไม่รับ
ให้หมดฮะ จัดการให้หมดฮะทุกคนนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บไม่ได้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 
ทำอะไรเดี๋ยวผมเฝ้าตรงนี้ให้แล้วกันนะ
เงือบเงือบอ้าวกระสุนหมด งานเข้า
คุณวิ่งเก็บเอาอะ
ไม่ได้ครับผมต้องใช้ยูซี่ละ
โอ้ ใช่อูซี่เหรอวะ
ยูซี่ครับ ยูซี่เก็บเสียงอะ
มันเป็นอะไรที่กากมาก
โอ้นั่นนั่นปืนอะไรครับ
ฮอกสิบแปดนะ
ก๊อก โอ้สิบแปดอันเลยเหรอ คุณเอาก๊อกมาทำปืนได้ด้วยเหรอครับเก่งยังเลยเนี่ย
ผมดัดแปลงฮะใช้เฮ้ยเดี๋ยวผมต้องไปแฮกก่อนเดี๋ยวผมไปแฮกก่อน
เชิญครับเดี๋ยวผมไปแก้ซ่อมเครื่องนี้ก่อน
มันจะไม่พังเลย
พังแล้วครับ
ตำรวจแม่งมาเต็มเลยฮะคุณฮะ รีบเลยฮะ
อย่าไปอย่าไปสนนะ
อดหา ผมกำลังเช็ค เฟซบุ๊ก อยู่
ไอ้เหี้ย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวมาฮะ Come on
Come on baby เฮ้ยมึงอะไรแล้ว
เงิบฮะ
นั่งลงฮะนั่งลงฮะ
เอากำ
อะไรครับมึงจะมาจับตัวประกันนะครับไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เขาจะมาช่วย
ไม่มีทาง มาช่วยอ่ะไม่ได้หรอก อุ้ยสไนมาแล้วสไนมาแล้ว
โอ้ยโดนยิง
งานเข้าแล้วอุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
วิ่งละ
เร็วครับ
เราต้องกลับมาที่ฐานของเราฮะ
เชิญครับ
เสียงแม่งเสียงแม่งโคตร
โอ้ยมาแล้วฮะมาแล้วฮะ โอ้ มอบไว้ฮะมอบไว้มอบไว้ทุกคน ไม่อยากตายอย่าอย่าลุกขึ้นเข้าใจไหมหนู เฮ้ยวูฟวูฟคุณมาตรงนี้ทำไมครับ
ตายเลย
มันคือบอทคุณมาคุยกับมันนะทำไมวะ <laughs>
<laughs>
เอ็นเอ็นอ้าวทำไมไม่ดังอ่ะ เอ้า พังแล้วเหี้ย โหมันไม่ได้เรื่องอ่ะสไนมาแล้วน่ะ
ผมเหลือสิบหกนัดสุดท้ายฮะ
ผมเหลือตึมฮะ อะไรเราเออกายก็ไปอืม
งาน ไหว
โดนไม่โดนไม่รู้อ่ะยิงไว้ก่อนครับ เปิดยังวะ อ้าวพังละ คุ้มกันผมด้วยผมจะไปซ่อม
ไม่เป็นไรผมซ่อมให้
อ้าวกำ ฮัลโหลกายโอ้โหโอ้โหโอ้โหเยอะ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 กลับกลับ
เอ
ไม่ไม่โดนวะ กากาก อะไรกันเนี่ยอุ้ยสไน
sniper ฮะระวัง
ไหนวะยิงยิงมาอีกรอบดิ
บนละบนหลังคา แมงมุมฮะแมงมุม
อุ้ยใครมันยิงจังเลยเนี่ย
นอน เอาหัวแตกฮะ เอฟ บี ไอ เต็มเลย
เต็มเบย เต็มเบยนะจะเต็มเบย
เลยโอ้ย
เต็มเบย ใครใครยิงกู
Professor Professor
ไหนครับ
อยู่บนหลังคา กำลังเดินลงมา
โอ้ยเต็มเลยครับ
ใครอะมอง อย่ายิง
โอ้ยโอ้ยเยอะเยอะเยอะไม่อยู่ละ
เฮ้ยไปได้แล้ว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 
เข้าครับ nice เวลยี่หกแล้ว เวลยี่หกเองกว่าจะขึ้น ไม่ได้เล่นนาน เฮ้ย กล้อง กล้องพังแล้ว มีกล้องไหม เฮ้ย เป็นแค่ยามอย่าอวดเก่งนะ
แล้วคุณจะฆ่าหมดนะผมจะทำเป็นตัวประกัน
ผมฆ่ายามได้ปะล่ะ
ไม่ได้
มันถือปืนน่ะ อันไงตึมเลย
เอาหลับหมดเลย
<laughs>
ทำไมยามันอ่อนแอจังฮะ
อุ้ยอุ้ยร้อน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 อ๋อ
แสบฮะ แสงมันแยงเข้าไปในตา
มันแยงเข้าไปในจา สวัสดีสวัสดี โอ้กล้องโดเด
วางวางครับวาง
อ้าวทำไมไม่พังหรอ
คุณวางกระสุนเดียว เฮ้ยบอกให้วางไงเฮ้ย
แปะ โอ้ยอยู่ไหนกันเนี่ย
โอเคครับ
go go โอ้ย ตัวช็อต ไอตัวช็อต ตาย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 
ผมใช้อาก้าตอนนี้ เอ้ยจะเวลเก้าเก้าแล้ว
ผมเว้งยี่หก
เออ
อุ้ย
เต็มหน้าเลย คุณเข้ามาในนี้ย้ายถิ่นฐาน
ไอ้พวกไม่ว่าจะ
แย่
เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็จะมาตรงลิฟต์เนี้ย เอ่อภารกิจของด่านนี้ก็คือมาปล้นปล้นเงินนะ มามาแบงก์ก็ต้องปล้นเงินดิเนาะเออไม่
มาแบงค์ก็ต้อง
ไม่มีเพชรหรอก คือเดี๋ยวพอเราไอเราต้องรอไฟนั้น
เผา
ให้มันเผาผนังฮะ แล้วเรา มันมันก็จะลงไปที่ตู้เซฟนั้นฮะ เพราะเราไม่สามารถเจาะตู้ไอประตูนี้ได้
แต่มีตัวที่เจาะได้ฮะก็คือไอหมาป่าฮะ
อะไรหมาป่างวะ <laughs> อ๋อ
เขาสามารถผ่านอะไรทุกอย่างฮะ
ในเกม Survival นะครับ
เออวูฟอะ
อ๋อ Slender Man นะเขามีเขามีเลเซอร์อยู่ระหว่างขาสามารถเจาะ
ทะลุทะลวงได้ทุกอย่าง
<laughs> แม้แต่คุณจะอยู่ตรงไหนก็ตามอะ
ว้าไปหาคุณได้หมดนะเฮ้ยคุณฮะแม่งมาเต็มเลยฮะ
อย่าไปกลัวฮะมึง
มือเหรอ
มาจากไหนครับเนี่ยโอ้โหโอ้ยโอ้ย
โอ้ยเฟเซอร์ฮะโอ้โหไอตัวนี้ไม่อยากยุ่งเลย
นะครับ
จริง
โอ้โหใช่เลยฮะ
รถอวกาศฮะ
อุ้ยเหี้ยยิงกูทำไม ตกใจ
โอ้จะตายแล้วก็ เยี่ยมฮะกระสุนผมจะหมดแล้ว
มีที่เติมอยู่คุณกลัวอะไร
ไม่สิ้นเปลืองฮะ
อ้าวเล่น Payday เฉยเลยคุณ ชิบหายแล้ว
ชิดแล้วมึง
คุณชิโตะเข้ามานะ
ไม่ไหวฮะ Devil Infinity ฮะ อย่ามาเลยอย่า
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเขาดูคลิปแล้วรู้หมด
เออวันนะ กำเลย
กำเบยนะกำเบย
ผมพูดเล่นนะฮะ
อุ้ย
อ่า
อูดอีอูอาชิงแทงวะละวะละบิงแบงอูดอี
อ่าอ่าถึงแข่งวันวันวันพี่ เฮ้ย
กระสุนจะหมดแล้วว่ะ
ไอ แม่งเต็มหน้าเลย ตายครับ
เอาโดนมาตาย
โอเค
เอ้ยฮัลโหล
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคุณเฝ้าตรงนี้ไว้
ครับครับเดี๋ยวเฝ้าให้ครับ
ผมวางไว้ตรงนี้เต็งฮีอ่ะใครจะมาก็ตายหมด เดี๋ยวผมไปปล้นให้อ้าวกำ
เอา เอาโอ้เขายังจะตามเขามาอีกครับ
ว่าจะ
โอ้โห
ขวาง
เขาช่างความพยายามสูงจริงครับ
ไม่ไหวนะฮะ
เดวิลอินฟินิตี้หกสิบเก้าโอ้โหชื่อเท่หล่อมาก
เกม
<laughs>
กำลังจะไปปล้นเลย
เขาช่างตามติดตูดทุกคนทุกสถานการณ์นะ อุ้ยเฮียวัดเอา
นะครับ วิ่งวิ่งครับวิ่งครับ
มันทะลุยังวะ
เฮ้ยใครวะ
ไปปล้นเงินไม่บอกเลย
แม่งลงมาตอนไหนวะเนี่ย ฮัลโหล เฮ้ย
เอากำ เงินจ้ะ ต้องการเงิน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 
คุณลงมาทำไมแล้วใครจะเฝ้า
อะไร
ได้ยินไหมได้ยินไหม
ได้ยินจ้า ก็มีคนเข้ามาแล้วครับ
และนี่ก็คือคน Infinity หกเก้านะฮะ เขาเป็นคนที่ตำเป็นโลกต้องยอมรับฮะ
เขาเป็นตำนานนะ
เขาเก่งด้านการวิ่งนะฮะสี่คูณร้อยไม่ไม่แพ้ใครแน่นอน
อุ้ยสุนหมด <laughs> ลืมเติม
เฮ้ยเวลเก้าเก้าบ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 ้า เวลาวิ่งฮะ เฮ้ยตอนนี้เมื่อเราปล้น ทำการปล้นเสร็จนะฮะเราต้องรอให้คำว่า expense หมดก่อนนะวิ่งออกไปปลายทางแน่นอน
เดี๋ยวเราก็จะหนีได้ เย่
แล้วต้องให้
หนีไปพร้อมเงินกับ เงินที่มหาศาล ที่คนนะฮะสามารถไปซื้อฮอทดอกได้หลายอันนะ
สิบล้านนะสิบล้าน
<laughs> คุณสามารถไปซื้อเมาส์เมาส์เลเซอร์ได้ร้อยอันเลยฮะเกินด้วยฮะ
แจกข้างบ้านได้
<laughs>
แจกไปทางหมู่บ้านนะลาวิ่งครับ
แต่เรื่องจริงอย่าทำงี้นะมันไม่ดีอะมันไม่ดี
แต่ถ้าคิดจะทำก็ทำได้ฮะ
อ้าวเกียน คุณสอนให้ผู้ชมแบบนี้ได้ไงอะ
ไม่ผมแค่พูดเฉยๆแหมโอ้โหแม่ง โรยตัวมาละ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอเคฮะ แต่คุณ คุณคุณเบียร์เขาก็สอนพวกเราได้นะมาถึง เขามีประสบการณ์นะ
ประสบการณ์สูงมากฮะอันยิ่งยวดฮะ
ดูจาก ดูจาก หน้าเขาฮะประธานบุรีฮะ หน้าแม่งอม
<laughs> โอ้ยเต็มหน้าเลย
วิ่งฮะอ้าวใครลงฮะ
เอ้ากำใครล่วง
ผมไม่สน
ไม่สนนะ เขาเขาเป็นเพื่อนที่ดีมากฮะ
ครับผม
มันมันเป็นแค่บอทฮะอย่าไปสนใจมัน
ผมผมผมจะลงแบบตอม
จงปล่อยวางปล่อยวางปล่อยวาง อะไรเราหลับไปหลับไป ทางไหนวะเนี่ย เฮ้ยคุณลงแบบชาวล็อกอีกเปล่า
ไม่ผมถึงรถแล้ว
หลับเลยอะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย จงวิ่งไปสู่ทางสองโอ้ยโอ้ยคุณคุณเบียร์เขาเกรียนนะ
แล้วเราเข้ามาถึง รถติดด้วย
วิ่งจนบ่มเนี่ย ชึบ
แบงแบงแบง
โอ้โห
เอาดีเอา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  เอา เอาทำอะไรฮะ
อ้าวเกรียนครับ มานี่ครับเร็วๆครับ อย่าทำให้คลิปมันยืดยาวครับ
มาเน่ ดำเลย
มานี่ เอ้ย
เฮ้ย ไม่ไหวนะ นั่นไงมาแล้ว คุณคุณเบียร์เขาไม่เข้ามา คลิกโหวตแม่งเลยไม่ไหวแล้ว
กดโหวตไงครับ
player ฮะ เราเตะเขาแล้วนะฮะ นั่นหนึ่งสามฮะปึ๊บ บายบายฮะลาก่อนนะ
คุณจะเข้าหรือไม่เข้าครับ
ให้คำเตือนเขาฮะ มาไหมมาไหมจะมาไหม ปึ๊บ
เฮ้ยเร็วๆเหลืออีกสองนาทีแล้ว เออครับ
เออครับผ่าน
ทำงี้ได้ตั้งนานก็ดีแล้วครับ
สุดท้าย
อ่าบ๊ายบายครับ
ผ่าน
เนี่ยภารกิจก็เสร็จแล้ว โอเคนะครับ
อะไร
บ๊ายบาย